พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับสิ้นล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก มนุษย์ทุกคนมีโอกาสได้พบพระเจ้า เพราะพระองค์ทรงมาหาเราในทุกช่วงชีวิตของเรา และเมื่อเราได้เลือกที่จะอยู่กับพระองค์ เราก็จะได้รับการอภัยจากบาปทั้งหมดที่เคยมี พร้อมทั้งได้รับแสงสว่างในการดำเนินชีวิตต่อไป ดังที่นักบุญยอห์นได้เตือนใจว่า พระเยซูเจ้าทำให้เราได้รับการอภัยจากบาปแล้ว ทั้งผู้ที่มีฐานะเป็นพ่อแม่ เยาวชนหรือเด็กและครอบครัว และในวันนี้ท่านก็ได้นำเราสู่หนทางในการดำเนินชีวิตในแสงสว่างอีกประการหนึ่งคือ การต้องเป็นผู้ไม่ใฝ่ใจในทางโลก นักบุญยอห์นใช้คำว่าจงอย่ารักโลก เพราะการรักเป็นเพียงเรื่องทางโลกนำสู่บาปได้ ดังที่พระเยซูเจ้าตรัสว่า ไม่มีผู้ใดเป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนายได้ เขาจะเกลียดชังนายคนหนึ่งและรักนายอีกคนหนึ่ง ท่านทั้งหลายจะปฏิบัติรับใช้พระเจ้าและเงินทองพร้อมกันไม่ได้ ซึ่งมีอยู่ในพระวรสารโดยนักบุญลูกาบทที่สิบหกข้อที่สิบสาม ดังนั้นจงอย่าไปรักเพียงเรื่องฝ่ายโลกหรือวัตถุ เพราะถ้าเรามองให้ลึกซึ้ง เราจะพบว่าสิ่งต่างๆในโลกล้วนมาจากการสร้างของพระเจ้า ซึ่งพระองค์ทรงตรัสไว้ด้วยว่า ทุกสิ่งล้วนดี การที่จะปฏิบัติตนในทางที่ดีที่สุด จึงต้องระลึกว่า เราต้องทำชีวิตให้เกี่ยวข้องกับความดีงามในโลกนี้อย่างเต็มที่ ตามพระวาจาที่ว่า ท่านทั้งหลายเป็นเกลือดองแผ่นดิน ซึ่งมีบันทึกไว้ในพระวรสารโดยนักบุญมัทธิวบทที่ห้าข้อที่สิบสาม พระเจ้าปรารถนาให้เราดำเนินชีวิตเพื่อจะทำให้โลกดีขึ้น ไม่ใช่ถูกกลืนไปกับกระแสของโลก เพราะหลายครั้งเราคิดเพียงแต่จะตามโลก ที่เต็มไปด้วยการมัวเมาในโลกี ความโลภอยากได้ทุกสิ่ง ซึ่งล้วนทำให้เราต้องห่างไกลหรือ จากการที่คิดถึงพระเจ้า จึงเป็นเหมือนการปิดกั้นตัวเองจากพระเจ้าผู้ทรงรักเรา การมีความปรารถนาเพียงสิ่งต่างๆทางโลก มีความอยากได้หรือหลงในวัตถุที่ตอบสนองได้เพียงฝ่ายกายหรือเนื้อหนัง มีความหยิ่งจองหองหรือหลงภูมิใจในทรัพย์สมบัติ ล้วนเป็นภาพสะท้อนถึงการยึดติดในโลก ไม่ได้มีการบ่งบอกว่ามีพระเจ้าในชีวิต คริสตชนที่ไม่รู้จักควบคุมตนเอง มีการทำตามความอยากในเรื่องต่างๆ ที่ไม่ใช่เพียงเรื่องเกี่ยวกับทางด้านเพศ แต่รวมไปถึงความอยากมักได้ในสิ่งของทั้งหลาย มีความอิจฉาตาร้อน จนไม่สนใจในความต้องการของคนอื่น ที่ต้องการความช่วยเหลือ มีความเห็นแก่ตัว สิ่งต่างๆล้วนเป็นการกระทำที่นำสู่ความตกต่ำ ที่ในที่สุดก็จะไม่เหลืออะไร คริสตชนจึงต้องระมัดระวังตัวให้ดี เราต้องดำเนินชีวิตที่เป็นไปตามพระประสงค์ของพระเจ้า เพราะพระองค์ปรารถนาให้เราทำให้ผู้อื่นดีขึ้นและมีความสุข เราต้องสร้างสังคมแห่งการแบ่งปัน มีกิจการดีต่างๆ เพื่อจะทำให้เราได้ดำรงอยู่กับพระองค์ตลอดนิรันดร วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอพระเจ้าทรงช่วยเราให้ก้าวหน้าในการเป็นคนที่มีน้ำใจดีต่อกัน มีความรักเพื่อนพี่น้อง และแบ่งปันสิ่งที่ดีแก่กัน เป็นค่านิยมในการดำเนินชีวิต
โปรดทรงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ หากคิดถึง และปรารภสิ่งเหล่านั้น ครั้นชีวาหันมาเป็นบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด